ในวันนี้นะครับ วันนี้ครูก็จะมา แนะนำนะครับ ในส่วนของ เครื่องดนตรีไทยชิ้นหนึ่งนะครับ ในประเภทเครื่องสีนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าซอด้วงนะครับผม ซอของไทยเนี่ยมีอยู่3ชนิดนะครับ คือซอด้วงซออู้ และก็ซอสามสายนะครับสำหรับซอด้วงนะครับซอด้วงเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีนะครับ ซึ่งมีเสียงนะครับ ที่เล็กแหลมนะครับ โดยนะครับในการสีซอด้วงนะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับ หรือส่วนประกอบนะครับที่สำคัญมากก็คืออันนี้ตรงนี้เรียกว่าหางม้านะครับตรงนี้ว่าคันชักนะครับ โดยรวมแล้วเรียกว่าคันชักเนาะคันชักนะครับ คันชักนะครับทำให้เสียงของซอด้วงเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ นักเรียนให้นักเรียนใช้มือนะครับ อันนี้คือมือขวานะครับ ให้ใช้มือขวา เอานิ้วนางสอดเข้าไปครับผม เอานิ้วนางสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับ ให้อยู่ด้านในแบบนี้ครับ ต่อไปใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับกุมไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ หรือนิ้วหัวแม่มืออยู่ข้างบนนะครับ ในลักษณะคล้ายๆกับการจับดินสอเลยเห็นไหมครับ คล้ายๆกับการจับดินสอเลยนะครับ เราจะลองสีเลยนะครับ ในการสีซอด้วงนะครับเราควรจะฝึกสีจากสายเปล่าก่อนนะครับ โดยสายสองสายนะครับ เขาจะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ สายที่ติดกับตัวเรานะครับ คือสายข้างในนะครับ เรียกว่าสายทุ้มนะครับ แล้วก็สายที่ตรงกันข้ามกับตัวเรา หรือสายที่ถัดจากสายในสายทุ้มเมื่อกี้นะครับ ออกไปอยู่ข้างนอกครับ ที่อยู่นอกตัวเราไปนะครับ เรียกว่าสายเอกนะครับ ทีนี้มาฝึกสีสายทุ้มก่อนนะครับวิธีการสีซอก็จะใช้นิ้วนะครับ นิ้วนางนะครับ ดึงนะครับ ดึงในตัวหางม้านะครับ ดึงเห็นไหมครับ ดึงตึ๊กดึงเพื่อให้โดนสายในสายเดียวนะครับ แล้วก็สีครับ ทีนี้ การสีสายนอกนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ สีสายเอกที่สายนอกนะครับ ก็ใช้มือเนี่ยนะครับ ดันออกไปครับ เมื่อกี้นี้ใช้นิ้วนางนะครับล้างหางม้าเข้ามานะครับ ต่อไปเราจะใช้ นิ้วนางของเราเนี่ยครับ เป็นตัวช่วยนะครับ พร้อมกับแรงของมือที่เราจับไว้นะครับ ดันนะครับ ดันตัวคันชักออกไปให้สัมผัสกับสายนอกนะครับ แล้วก็ดึงยาวๆนะครับ สียาวๆครับ นะครับ วิธีการสีซอนะครับ วิธีการที่ถูกต้องนะครับ คือการสีซอเนี่ย เราจะต้องลากตัวคันชักเนี่ยครับ ลากให้เขามีความขนานกับพื้นนะครับ จะต้องไม่ทิ่มหรือจะต้องไม่เทนะครับ จะต้องขนานกับพื้นตลอดนะครับ เดี๋ยวก็นั่งหลังตรงนะครับผมตั้งซอให้ตรง 90 องศาตั้งฉากกับพื้นนะครับ แล้วก็ลองฝึกสีเลยครับ ฝึกสียาวๆครับ ครับฝึกสียาวๆเลยครับ ครับสำหรับนักเรียนที่ฝึกใหม่นะครับ ก็จะมีแบบฝึกนะครับ ที่ให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนสามารถทำเสียงซอนะครับ ให้ยาวอย่างมีคุณภาพนะครับ เสียงสม่ำเสมอนะครับ เสียงดังชัดเจน ไม่มีเสียงอื่นปะปนนะครับ อย่างเช่นเสียงที่แบบนี้ครับมันไม่มีคุณภาพนะครับ คือการลงคันชักแรงเกินไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นี่คือการกดแรงเกินไปนะครับ เราใช้แรงแผ่วๆนะครับ พอดีพอดีครับ นะครับ เสียงจะออกมาพอดีนะครับ ถ้าเรากดเกินไปนะครับ มันก็จะแบบไม่เพราะครับ หรือถ้าเบาเกินไป มันก็จะแบบแผ่วเนาะไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นต้องใช้เสียงใช้น้ำหนักของมือนะครับ ที่พอดี นะครับ กลางๆครับ นะครับ นะครับ